พนักงานเราทำมานานแล้วส่วนใหญ่ 10-20 ปีทั้งนั้นเลย มีความชำนาญพร้อมแนะนำอิฐจะไม่ค่อยแตกส่วนใหญ่ก็จะมีมาตรฐานแข็งแรง
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ราคาถูกไม่ได้แพงมาก อิฐมวลเบาของ THAICON แน่นอนอยู่แล้วอันนี้ค่ะ
อืม ครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้ THAICON on tour ผมพามาตะลุยร้านไทยมณฑลโฮมมาร์ทนะครับทุกคนเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายอิฐมวลเบาของ THAICON นะครับร้านนี้ครบเครื่องเรื่องอิฐหินดินทรายครบจบในร้านเดียวมีทุกอย่างเป็นร้านขวัญใจของช่างเดี๋ยวผมพาไปดูพระเอกของเราดีกว่าครับ นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ขาวเนียน สุดยอด อันนี้ก็เป็นอิฐมวลเบา THAICON นะครับทุกคนก็มีไซส์7เซนและ 7.5 เซนนะครับทุกคนอิฐมวลเบา THAICON ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเบาแข็งแรงเหนียวแน่นทนทานแล้วก็ได้รับรองมาตรฐาน G4 ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าไปคุยกับพี่เจ้าของร้านกันนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่าครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านไทยมณฑลโฮมมาร์ทนะครับเราก็มาอยู่กับคุณมายเจ้าของร้านนะครับทุกคนสวัสดีครับคุณมาย
สวัสดีค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านไทยมณฑลโฮมมาร์ทเนี่ยมาจากอะไรครับ
ก็จุดเริ่มต้นก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ค่ะ
ครับผม
ใช่ก็คือเหมือนตอนนั้นเขาเห็นช่องทางแล้วเขาก็เลยมาเปิดที่นี่ใช่ตอนนี้ก็ประมาณ30กว่าปีแล้วค่ะ
อืมครับ ครับผม
ใช่ตอนนี้เราก็เป็นรุ่นที่2เนาะเราเรียนจบทำงานข้างนอกเสร็จแล้วเราก็เลยมาช่วยนิดหน่อยก็เริ่มมาได้ประมาณ2-3ปีแล้วใช่ก็ตอนนี้ก็ขายตั้งแต่ฐานรากจนถึงหลังคาเลยอิฐหินปูนทรายเหล็กส่วนใหญ่จะเป็นงานโครงสร้างฮาร์ดแวร์แล้วก็สีอิฐมวลเบาของ
ครับ
THAICON แน่นอนอยู่แล้วอันนี้ค่ะ
อืม ครับผม แล้วชื่อไทยมณฑลโฮมมาร์ทเนี่ยมีความหมายว่ายังไงครับ
ก็คุณพ่อตั้งโดยเอาชื่อประเทศไทยกับพุทธมณฑลมารวมกันค่ะก็เลยกลายเป็นไทยมณฑลโฮมมาร์ท
ครับ อืมครับ ครับผมแล้วจุดแข็งของทางร้านคืออะไรครับ
ก็
ใช่ความสวยของเจ้าของร้านหรือเปล่าครับใช่ความสวยของเจ้าของร้านหรือเปล่าครับ
<laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ก็พนักงานเราทำมานานแล้วส่วนใหญ่ 10-20 ปีทั้งนั้นเลย มีความชำนาญพร้อมแนะนำเนาะ
ครับ
แล้วก็เราดูแลลูกค้าทุกคนอย่างเป็นกันเองแล้วก็มีบริการจัดส่งส่งเร็วแน่นอน งานโครงการต่างจังหวัดเราก็ส่งได้
ครับ
ใช่ แล้วก็ราคาถูก มีคุณภาพแน่นอนทุกอย่างเกือบทุกสินค้าก็คือจะมีมาตรฐานมีมอกอย่างเช่นปูนเราก็มีแบรนด์ที่แบบว่าติดตลาดอยู่แล้ว ถ้าอิฐมวลเบาก็จะเป็นของ THAICON เนาะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
ครับผมแล้วทำไมถึงเลือกใช้อิฐมวลเบา THAICON นะครับ
จริงๆก็เคยใช้มาหลายแบรนด์
อืมอืม
แต่ว่าที่เห็นก็คือใช้ THAICON แล้วลูกค้าไม่ค่อยบ่นอิฐจะไม่ค่อยแตกส่วนใหญ่ก็จะมีมาตรฐานแข็งแรง
ครับ
แล้วก็ราคาถูกไม่ได้แพงมาก หลักๆก็คือส่งเร็ว ลูกค้าอยากได้เร็วไปส่งหน้างานอะไรอย่างเงี้ยสามารถสั่งตรงได้เลย
ครับ
แล้วก็ไปส่งที่หน้างานเร็วมาก ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีปัญหากับ THAICON เราก็เลยใช้มาเรื่อยๆค่ะ
อืม
ใช่
ครับแล้ว feedback จากลูกค้าที่ตอบรับมาเป็นยังไงบ้างครับ
ดีจริงๆก็คือที่เราใช้มาเรื่อยๆใช้มามากกว่า5ปีอีกนะก็คือใช้มาแล้วคือไม่มีใครบ่นเลยเราก็เลยใช้มาเรื่อยๆเลย
ปกติเนี่ยเวลาเลิกงานแล้วเนี่ยจะดู YouTube ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็มีบ้างเดี๋ยวนี้เริ่มไปฟิตเนสละ
เข้าฟิตเนสเนี่ยครับทำอะไรบ้างครับ
ก็ไปเล่น weight ไปวิ่งบ้าง
ถ้าบอกว่ายก50โลนี่ผมอายเลยนะ
โหอันนี้ไม่ไหว2 โลยังท้อเลยค่ะ
<laughs> แล้วคุณมายเนี่ยเวลากลับบ้านไปอย่างเงี้ยก็คือพอเวลาเล่น YouTube อะไรอย่างเงี้ยได้มีแอบดู THAICON บ้างไหมครับ
ก็มีเห็นบ้างใช่ก็มีเห็นบ้างอะไรอย่างงี้
YouTube ไทคอน อืมครับกดติดตามไว้ยังอะครับ
ใช่ ช่องอะไรนะคะ
<laughs> ไทคอนครับ <laughs> ครับผมแล้วบริการเสริมของทางร้านเนี่ยมีอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆก็ หลักๆของเราคือเราจะคอยแบบว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาหรือไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรอยากก่อสร้างตรงนี้ต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนอะไรเงี้ยเราก็จะมีทีมงานที่คอยแนะนำคอยแบบว่าเออใช้อันนี้ดีกว่านะอันนี้แบบใช้ไม่ถูกอะไรเงี้ยเราก็จะแนะนำว่าควรใช้ตัวไหนในการก่อสร้าง
อืม อืมครับ
แล้วก็ใช้ปริมาณเท่าไหร่สมมติบางทีลูกค้าคำนวณไม่เป็นเราก็จะมีคำแนะนำให้แล้วก็บริการจัดส่งถึงหน้างานถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาที่หน้าร้านอะไรเงี้ยค่ะก็คือสามารถโทรหาเราก็ได้หรือไลน์หาเราก็ได้
อ๋อ อืม อ๋อครับ
ใช่เราก็จะทำเปิดบิลให้แล้วก็ไปส่งที่หน้างานเก็บเงินปลายทางได้ไม่มีปัญหาหรือโอนก็ได้
อืม สุดท้ายนี้ผมอยากจะให้คุณมายฝากร้านหน่อยครับร้านไทยมณฑลโฮมมาร์ทครับ
ใช่ค่ะก็ฝากร้านไทยมณฑลโฮมมาร์ทด้วยนะคะอยู่ริมถนนพุทธมณฑลสาย4ค่ะติดกับศูนย์โตโยต้าท่าจีน ก็สามารถติดต่อเราได้โทรมาก็ได้ค่ะหรือว่าจะทักมาทาง LINE Official ก็ได้แล้วก็เราจะมีช่องทางของ Facebook กับ TikTok ด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของร้านไทยมณฑลโฮมมาร์ทนะครับทุกคน ถ้าใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับคุณไมค์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ